เด็กสาวผิวดำคนหนึ่งยื่นตั๋วขึ้นเครื่องแต่แอร์โฮสเตสกลับฉีกมันทิ้งต่อหน้าเธอพร้อมรอยยิ้มเย้ยหยันเธอถูกปฏิเสธในการเดินทางเพียงเพราะสีผิวของเธอแต่มีบางอย่างที่แอร์โฮสเตสไม่รู้เด็กสาวคนนี้ไม่ใช่ผู้โดยสารธรรมดาเธอคือลูกสาวเจ้าของสายการบินทั้งหมดและสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้จะทำให้ทั้งสนามบินต้องหยุดชะงัก ท้องฟ้าด้านนอกหน้าต่างสนามบินเป็นสีเทาหม่นแสงแดดถูกบดบังด้วยก้อนเมฆหนาหนักสายลมหนาวพัดผ่านกระจกใสของอาคารผู้โดยสารเสียงกระจายข่าวเที่ยวบินก้องสะท้อนอยู่ทั่วอาคารเสียงล้อกระเป๋าลากเสียงรองเท้ากระทบพื้นเสียงผู้คนพูดคุยจอแจผสมปนกัน ในอาล่าหญิงสาวผิวดำวัยยี่สิบต้นๆสวมเสื้อโค้ทสีครีมเข้ารูปผมลอนยาวสลวยคลอเคลียที่ไหล่เธอหยิบตั๋วเครื่องบินขึ้นมาเช็คอีกครั้งก่อนจะเดินไปยังเคาน์เตอร์เช็คอินเธอยิ้มให้พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินหญิงผิวขาวที่ยืนอยู่ตรงนั้น ขอโทษนะคะ ฉันอยากจะเช็คอินสำหรับไฟลต์นี้ค่ะในอาล่ายื่นตั๋วให้ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินมองในอาลาตั้งแต่หัวจรดเท้าสีหน้าของเธอดูเย็นชาแววตาของเธอมีแววรังเกียจวูบหนึ่งก่อนจะหายไปเธอรับตั๋วมาแบบเสียไม่ได้แต่ยังไม่ทันได้อ่านรายละเอียดเธอก็ฉีกมันทิ้งต่อหน้าในอาลา ขอโทษค่ะแต่ฉันคิดว่าคุณมาผิดที่นี่เป็นเที่ยวบินสำหรับผู้โดยสารชั้นพิเศษเท่านั้นน้ำเสียงของเธอชัดเจนและเย็นชา ในอาล่ายืนนิ่งอึ้งไปชั่วขณะมองเศษกระดาษตั๋วที่ร่วงหล่นลงพื้นราวกับเวลาหยุดหมุนหัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นความโกรธปะทุขึ้นมาอย่างรวดเร็วเธอเงยหน้าขึ้นสบตาพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินคนนั้นรอยยิ้มของเธอหายไปแทนที่ด้วยสายตาคมกริบ คุณเพิ่งทำอะไรลงไปในอาล่าเอ่ยเสียงเย็น ฉันแค่ทำตามกฎค่ะพนักงานสาวเชิดหน้าขึ้น ในอาลาหัวเราะในลำคอส่ายหน้าเบาๆเธอควักโทรศัพท์ออกจากกระเป๋าสูดลมหายใจลึกก่อนจะกดโทรออกขณะที่อีกฝ่ายรับสายเธอเอ่ยประโยคสั้นๆแต่ทำให้เลือดในตัวพนักงานต้อนรับคนนี้เย็นเฉียบราวกับถูกแช่แข็งทันที พ่อคะพนักงานของสายการบินเราเพิ่งฉีกตั๋วของหนูเองค่ะ เสียงในสายเงียบไปชั่วขณะก่อนที่น้ำเสียงทรงอำนาจของชายวัยกลางคนจะตอบกลับมาว่าไงนะลูกใครทำอะไร ในอาลายกโทรศัพท์ขึ้นแนบหูหางตาเธอสังเกตเห็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินคนนั้นเริ่มหน้าซีดลงอย่างเห็นได้ชัดเธอขยับตัวอย่างกระสับกระส่ายคล้ายเพิ่งตระหนักได้ว่าตัวเองอาจทำผิดพลาดร้ายแรงเธอจ้องในอาลาด้วยแววตาตื่นตระหนกแต่ยังคงฝืนรักษาท่าทีไว้ ในอาลาแซงยิ้มอย่างใจเย็นพลางพูดต่อใช่ค่ะพ่อพนักงานต้อนรับของสายการบินเราที่เคาน์เตอร์เช็คอินเพิ่งฉีกตั๋วของหนูต่อหน้าหนูเองแล้วบอกว่าหนูไม่มีสิทธิ์ขึ้นไฟลต์พิเศษ พนักงานสาวเบิกตากว้างทันทีเหงื่อเริ่มซึมออกมาตามไรผมแม้เครื่องปรับอากาศจะเย็นเฉียบแต่เธอกลับรู้สึกร้อนรนเหมือนยืนอยู่กลางทะเลทรายคำว่าสายการบินของเรายังคงก้องอยู่ในหัวเธอ เสียงพ่อของในอาลาในสายเปลี่ยนเป็นเย็นเฉียบเธอชื่ออะไร ไนอาลาหันไปมองพนักงานสาวสายตาของเธอราวกับกำลังถามตรงๆว่าเธอจะบอกชื่อเองหรือจะให้ฉันหามันเอาเอง พนักงานสาวอึกอักพยายามเรียบเรียงคำพูดมือของเธอเริ่มสั่นเล็กน้อยดะดิฉันขอโทษค่ะดิฉันไม่รู้ว่าคุณคือ ไนอาลาแค่นหัวเราะในลำคออ๋อตอนนี้รู้แล้วสินะ เธอแนบโทรศัพท์กลับไปที่หูพ่อค่ะดูเหมือนว่าเธอจะไม่อยากบอกชื่อของเธอ พ่อของไนอาลาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงเด็ดขาดส่งโทรศัพท์ให้เธอ ไนอาลายื่นโทรศัพท์ให้พนักงานต้อนรับคนนั้นพ่อฉันอยากคุยกับเธอ พนักงานสาวลังเลก่อนจะรับโทรศัพท์ไปอย่างระมัดระวังราวกับมันเป็นระเบิดเวลาเธอกลืนน้ำลายฝืดคอฮะฮัลโหล ปลายสายมีแต่ความเงียบชวนอึดอัดก่อนที่เสียงทรงอำนาจของชายคนนั้นจะดังขึ้นเธอชื่ออะไร เออเอมิลี่ค่ะ ฟังให้ดีนะเอมิลี่ฉันให้เวลาเธอสิบวินาทีเพื่อแก้ไขความผิดพลาดของเธอถ้าเธอไม่ทำฉันจะให้ฝ่ายบุคคลจัดการเธอทันที เอมิลี่ตัวแข็งทื่อเหมือนเลือดในร่างกายหยุดไหลเธอรีบยื่นโทรศัพท์คืนให้ไนอาลาก่อนจะหันไปคว้าเครื่องสแกนตั๋วอย่างลนลานขอโทษค่ะฉันจะออกตั๋วให้ใหม่เดี๋ยวนี้ค่ะ ไนอาลากอดอกยืนมองด้วยท่าทีสบายๆราวกับกำลังดูการแสดงที่เธอเป็นผู้กำกับ เอมิลี่พยายามเร่งมือแต่กลับกดผิดพลาดไปหมดเธอพิมพ์รหัสตั๋วผิดทำให้ระบบล็อกไปชั่วคราวเธอยิ่งร้อนรนหนักเข้าไปอีกมือไม้สั่นอย่างควบคุมไม่ได้ ไนอาลามองเธออย่างเย็นชาเธอกลัวเหรอ เอมิลี่เม้มปากแน่นไม่กล้าสบตา เธอไม่ควรกลัวฉันไนอาลาก้าวเข้าไปใกล้เธอเธอควรกลัวพ่อฉันต่างหาก เอมิลี่แทบหายใจไม่ออกขณะที่เธอกำลังพยายามดึงสติให้กลับมาเครื่องอินเตอร์คอมของสนามบินก็ดังขึ้น ขออภัยค่ะกรุณาให้ความสนใจกับประกาศนี้ท่านผู้โดยสารทุกท่านโปรดทราบว่าเที่ยวบินพิเศษของเราในวันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงการให้บริการกรุณารอสักครู่เพื่อรับข้อมูลเพิ่มเติมขอบคุณค่ะ เสียงกระซิบกระซาบดังขึ้นจากผู้โดยสารคนอื่นๆที่ยืนอยู่รอบบริเวณนั้นหลายคนหันมามองไนอาล่ากับเอมิลี่ราวกับพวกเขาสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่ไม่ปกติ ไนอาลาหัวเราะเบาๆโอ้ดูเหมือนว่าพ่อฉันจะไม่พอใจจริงๆนะ เอมิลี่หน้าเผือดสีไปจนแทบจะไร้สีเลือดขอโทษค่ะฉันขอโทษจริงๆฉันไม่ได้ตั้งใจ ไนอาลายกมือขึ้นไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแค่ทำหน้าที่ของเธอให้ถูกต้องก็พอ เอมิลี่รีบพิมพ์ข้อมูลใหม่อีกครั้งครั้งนี้เธอไม่กล้าผิดพลาดตั๋วใหม่ถูกพิมพ์ออกมาอย่างรวดเร็วเธอยื่นมันให้ไนอาลาด้วยมือที่ยังคงสั่นอยู่ ไนอาลาหยิบตั๋วขึ้นมาดูก่อนจะยิ้มออกมาอย่างพึงพอใจ แต่ก่อนที่เธอจะรับตั๋วจากมือของเอมิลี่เสียงฝีเท้าหนักแน่นก็ดังขึ้นจากด้านหลังไนอาลาหันไปมองชายในชุดสูทราคาแพงพร้อมทีมรักษาความปลอดภัยเดินเข้ามาทุกคนในสนามบินเริ่มแตกตื่นพยายามหลีกทางให้ พ่อของเธอมาถึงแล้ว พ่อของไนอาล่าสูงใหญ่ในชุดสูทราคาแพง สีหน้าของเขาเย็นชาและทรงอำนาจดวงตาคมกริบกวาดมองไปทั่วบริเวณอย่างสงบนิ่งแต่เต็มไปด้วยแรงกดดันเอมิลี่ที่เห็นเขาเต็มตาแทบจะทรุดลงตรงนั้นหัวใจของเธอเต้นระรัวราวกับกลองรบเธอรู้ทันทีว่าผู้ชายคนนี้คือใคร เจ้าของสายการบินที่เธอเพิ่งเหยียดลูกสาวเขาไปต่อหน้า ทีมรักษาความปลอดภัยเปิดทางพ่อของในอาลาเดินมาหยุดอยู่ข้างลูกสาวเสียงกระซิบกระซาบของผู้โดยสารดังขึ้นเรื่อยๆหลายคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายคลิปเพราะรับรู้ว่ากำลังเกิดเรื่องใหญ่ พ่อของในอาลามองลูกสาวก่อนจะหันไปสบตากับเอมิลี่ที่ตัวสั่นอย่างควบคุมไม่อยู่ เธอคือคนที่ฉีกตั๋วของลูกสาวฉันใช่ไหมเสียงของเขาหนักแน่นและก้องกังวานไปทั่วบริเวณเอมิลี่แทบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเธอกระพริบตาทีๆมือทั้งสองข้างกำแน่นฉักฉันฉันขอโทษค่ะ ในอาลาขยับตัวเล็กน้อยแขนของเธอไขว้กันอย่างสบายๆแต่แววตาของเธอเต็มไปด้วยความเย้ยหยันขอโทษตอนที่เธอฉีกตั๋วฉันไม่เห็นเธอมีท่าทีรู้สึกผิดเลยนะเธอทำเหมือนมันเป็นเรื่องปกติที่คนอย่างฉันจะต้องถูกกีดกัน เอมิลี่รีบก้มหน้าหลบตามือของเธอเริ่มเย็นเฉียบจากความกลัวพ่อของในอาล่าก้าวไปข้างหน้าเล็กน้อยสายตาของเขาน่ากลัวจนน่าขนลุกเธอทำงานกับสายการบินฉันมานานแค่ไหนแล้ว หกเดือนค่ะเอมิลี่ตอบเสียงแผ่วเบา หกเดือนน่าสนใจแล้วในหกเดือนนี้เธอปฏิบัติต่อผู้โดยสารแบบไหน เอมิลี่เริ่มหายใจไม่ทั่วท้องเธอรู้ดีว่าไม่สามารถโกหกอะไรได้เพราะทุกการกระทำของเธอถูกจับตามองโดยกล้องวงจรปิดและตอนนี้สายตาหลายสิบคู่กำลังจ้องมาที่เธอพ่อของในอาลาหันไปพยักหน้าให้ผู้จัดการสนามบินที่ยืนอยู่ไม่ไกล ฉันต้องการให้ดูกล้องวงจรปิดและฉันต้องการให้ตรวจสอบประวัติการทำงานของเธอฉันอยากรู้ว่าพนักงานของฉันมีพฤติกรรมเช่นนี้บ่อยแค่ไหน เอมิลี่หายใจเข้าแรงๆเธอพยายามพูดอะไรบางอย่างแต่กลับไม่มีเสียงใดๆออกมา ในอาลายิ้มมุมปากเธอก้าวเข้าไปใกล้พนักงานสาวแล้วพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่แฝงไปด้วยอำนาจเธอเคยคิดไหมว่าวันหนึ่งเธอจะเจอใครสักคนที่ไม่ใช่แค่คนผิวดำธรรมดาธรรมดาแต่เป็นคนที่สามารถทำให้ชีวิตเธอพังได้ภายในไม่กี่วินาที เอมิลี่กลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากดวงตาของเธอสั่นไหว ก่อนที่อะไรจะเกิดขึ้นต่อไปเสียงจากวิทยุสื่อสารของทีมรักษาความปลอดภัยดังขึ้นเรามีคำสั่งจากสำนักงานใหญ่ให้ระงับพนักงานเอมิลี่จากหน้าที่ทันทีขอให้เธอออกจากพื้นที่ ทุกอย่างเงียบลงชั่วขณะเอมิลี่เบิกตากว้างความกลัวพุ่งทะลุขีดจำกัดมะไม่ค่ะได้โปรดฉันทำงานนี้เพราะฉันต้องดูแลครอบครัวฉันไม่ได้ตั้งใจเธอพยายามยื่นมือไปแตะแขนในอาลาแต่ในอาลาก้าวถอยหลัง อย่าแตะต้องฉันน้ำเสียงของเธอเย็นเฉียบฉันอาจจะให้อภัยเธอได้แต่ฉันไม่ใช่คนที่ตัดสินเธอหรอกนะ ทีมรักษาความปลอดภัยเดินเข้ามาประกบเอมิลี่ทั้งสองข้างเธอเริ่มสะอื้นให้ขณะที่พวกเขาพาเธอออกจากบริเวณนั้นทุกสายตาจับจ้องไปที่เธอราวกับกำลังดูจุดจบของคนที่เคยคิดว่าตัวเองมีอำนาจเหนือผู้อื่น เมื่อทุกอย่างสงบลงพ่อของในอาลาหันมามองลูกสาวก่อนจะถอนหายใจเบาๆลูกโอเคไหม ไนอาลายิ้มบางๆสบายมากค่ะพ่อแต่หนูอยากให้พ่อทำอะไรบางอย่าง อะไรเหรอลูก ไนอาลาหันไปมองกลุ่มผู้โดยสารที่กำลังจ้องมองเธอด้วยความสนใจหลายคนถือโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายวิดีโอเธอรู้ว่านี่คงกลายเป็นข่าวรายวันแต่เธอไม่ได้สนใจเรื่องนั้นสิ่งที่เธอสนใจมากกว่าคือการเปลี่ยนแปลง พ่อคะหนูอยากให้พ่อเปลี่ยนนโยบายของสายการบินเรา พ่อของเธอยกคิ้วขึ้นเปลี่ยนอะไรเหรอ ไนอาลายิ้มกว้างขึ้น เธอรู้ดีว่าสิ่งที่เธอกำลังจะเสนอนั้นจะทำให้หลายคนต้องพูดถึงไปอีกนานและมันจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของสายการบินนี้ ไนอาลาหันไปมองรอบตัวเสียงกระซิบจากผู้โดยสารยังคงดังไม่หยุดหลายคนยืนดูสถานการณ์ตั้งแต่ต้นจนจบบางคนดูตกใจบางคนดูพึงพอใจและบางคนดูเหมือนกำลังรอว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปเธอหันกลับไปสบตาพ่อของเธอน้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจ หนูอยากให้พ่อสร้างกฎใหม่สำหรับสายการบินของเรากฎที่ทำให้แน่ใจว่าไม่มีใครถูกเลือกปฏิบัติแบบนี้อีกไม่ว่าพวกเขาจะเป็นใครมาจากไหนหรือมีสีผิวอะไร พ่อของเธอจ้องเธออยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าอย่างช้าๆพ่อเข้าใจว่าลูกต้องการอะไรแต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ไนอาลายิ้มอย่างท้าทายหนูรู้ค่ะแต่ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ถ้าเราตั้งใจจะทำพ่อเป็นเจ้าของสายการบินนี้พ่อมีอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ทุกอย่าง พ่อของเธอนิ่งคิดไปชั่วขณะก่อนจะยกมือขึ้นให้ทีมงานของเขาเดินเข้ามาฉันต้องการให้มีการตรวจสอบพนักงานทุกคนที่มีปฏิสัมพันธ์กับผู้โดยสารโดยละเอียด ฉันต้องการรู้ว่ามีใครอีกบ้างที่เคยมีพฤติกรรมแบบเอมิลี่และฉันต้องการให้มีการอบรมเรื่องความหลากหลายและการให้บริการที่เท่าเทียมกับพนักงานทุกคน เสียงพึมพำดังขึ้นในหมู่ผู้โดยสารบางคนเริ่มปรบมืออย่างช้าๆก่อนที่เสียงปรบมือจะดังขึ้นเรื่อยๆไนอาลาหันไปมองเธอเห็นรอยยิ้มและสีหน้าของผู้คนที่ดูโล่งใจและพึงพอใจ พ่อของเธอยิ้มมุมปากลูกพอใจไหม ไนอาลาหัวเราะเบาๆก็ยังไม่หมดหรอกค่ะแต่ก็ดีมากแล้วสำหรับการเริ่มต้น ในขณะที่บรรยากาศกำลังเปลี่ยนไปเสียงวิทยุของเจ้าหน้าที่สนามบินก็ดังขึ้นอีกครั้งขออภัยท่านผู้โดยสารทุกท่านเที่ยวบินพิเศษของเราพร้อมให้บริการแล้วขอให้ทุกท่านเตรียมตัวขึ้นเครื่อง ไนอาลาหันไปหยิบตั๋วของเธอจากเคาน์เตอร์ก่อนจะหันกลับไปมองพ่อของเธอหนูต้องไปแล้วแต่หนูหวังว่าพ่อจะทำตามที่พูดจริงๆพ่อของเธอพยักหน้าพ่อไม่เคยผิดคำพูด ไนอาลายิ้มก่อนจะหมุนตัวเดินไปยังทางขึ้นเครื่องทุกสายตายังคงจับจ้องเธอขณะที่เธอเดินผ่านกลุ่มผู้โดยสารเธอได้ยินเสียงกระซิบของบางคน เธอเป็นใครกันแน่ ลูกสาวเจ้าของสายการบินไง พระเจ้านี่มันเรื่องจริงเหรอ เธออดยิ้มออกมาไม่ได้เธอรู้ดีว่าเรื่องราวของเธอจะไม่จบแค่ตรงนี้มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าและเธอพร้อมจะเผชิญหน้ากับมัน ไนอาลาก้าวขึ้นเครื่องบินด้วยความรู้สึกที่หลากหลายเธอเดินผ่านผู้โดยสารชั้น First Class ที่มองเธอด้วยสายตาสงสัยบางคนยังคงพูดคุยถึงเหตุการณ์เมื่อครู่บางคนแอบถ่ายรูปเธอเธอรู้ว่าภายในไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเรื่องราวของเธอจะต้องกลายเป็นกระแสในโซเชียลมีเดียแน่นอนแต่เธอไม่ได้สนใจเธอเดินไปยังที่นั่งของตัวเองข้างหน้าต่างเธอชอบที่นั่งตรงนี้เสมอมันทำให้เธอรู้สึกอิสระเหมือนสามารถมองเห็นโลกทั้งใบได้จากมุมมองที่ต่างออกไป เครื่องยนต์เริ่มทำงานเสียงกัปตันประกาศผ่านลำโพงต้อนรับผู้โดยสารทุกคนคาดเข็มขัดนิรภัยขณะที่เครื่องบินค่อยๆเคลื่อนตัวไปยังรันเวย์ไนอาลาเอนหลังกับเบาะหลับตาสูดลมหายใจลึกๆแต่ก่อนที่เธอจะได้พักผ่อนเสียงฝีเท้าดังขึ้นข้างๆเธอลืมตาขึ้นและพบกับแอร์โฮสเตสคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอไม่ใช่เอมิลี่แต่เป็นผู้หญิงที่ดูอาวุโสกว่าด้วยท่าทางที่ดูจริงจัง ขอโทษค่ะคุณไนอาลาใช่ไหมคะน้ำเสียงของเธอสุภาพแต่ก็แฝงไปด้วยความเคร่งขรึม ไนอาลามองเธอด้วยความสงสัยใช่ค่ะมีอะไรหรือเปล่า แอร์โฮสเตสเหลือบมองรอบๆก่อนจะลดเสียงลงฉันอยากขอโทษแทนพนักงานของเราที่ทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมเมื่อครู่เราไม่สามารถยอมรับการปฏิบัติแบบนั้นได้ ไนอาลาพยักหน้าขอบคุณค่ะ ฉันหวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นกับใครอีก แอร์โฮสเตสพยักหน้าแต่แทนที่จะจากไปเธอกลับยื่นกระดาษใบหนึ่งให้ไนอาลานี่เป็นข้อความจากผู้จัดการใหญ่ของเรา เขาอยากพบคุณเป็นการส่วนตัวเมื่อคุณเดินทางถึงปลายทาง ไนอาลาขมวดคิ้วพบฉันทำไมคะ ฉันไม่แน่ใจค่ะแต่เขาบอกว่ามันเกี่ยวกับสิ่งที่คุณพูดไว้เมื่อครู่ ไนอาลาหยิบกระดาษมาเปิดดูด้านในมีข้อความสั้นๆที่เขียนด้วยลายมือที่เป็นระเบียบเราต้องคุยกัน ฉันเชื่อว่าคุณอาจมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เธอเลิกคิ้วขึ้นใจเธอเต้นแรงขึ้นเล็กน้อยเธอไม่แน่ใจว่าสิ่งนี้หมายถึงอะไรแต่มันทำให้เธอรู้สึกว่าทุกอย่างยังไม่จบแค่ตรงนี้ เครื่องบินเร่งความเร็วบนรันเวย์ก่อนจะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเมืองเบื้องล่างค่อยๆเล็กลงไนอาลาจ้องมองออกไปนอกหน้าต่างลึกๆแล้วเธอรู้ว่าชีวิตของเธออาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไนอาลามองออกไปนอกหน้าต่างเห็นเมฆสีขาวลอยละล่องบนท้องฟ้าเธอรู้ว่าชีวิตของเธอจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไปนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเธอหรือเอมิลี่แต่มันเป็นเรื่องของระบบความยุติธรรมและการเปลี่ยนแปลงที่คนทั้งโลกกำลังจับตามองเธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คข้อความจากพ่อของเธอที่ส่งมาระหว่างที่เครื่องกำลังทะยานขึ้น พ่อภูมิใจในตัวลูก เราจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นไปพร้อมกัน เธออดยิ้มออกมาไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวกับการแก้แค้นไม่เกี่ยวกับการทำลายชีวิตใครแต่เป็นเรื่องของการสร้างมาตรฐานใหม่ที่ทุกคนจะต้องปฏิบัติตามเธอเก็บโทรศัพท์ลงก่อนจะหลับตาสูดลมหายใจเข้าลึกๆเธอรู้ว่าเมื่อเครื่องลงจอดชีวิตเธอจะก้าวไปอีกขั้น เสียงประกาศจากกัปตันดังขึ้นเตือนให้ผู้โดยสารเตรียมตัวสำหรับการลงจอดเมื่อเครื่องบินแตะพื้นสนามบินเธอรับรู้ได้ถึงสายตาหลายคู่ที่จับจ้องมาที่เธอบางคนยิ้มให้บางคนพยักหน้าเป็นเชิงให้กำลังใจเมื่อเธอลุกขึ้นเดินไปตามทางเดินของเครื่องบินเสียงกระซิบกระซาบยังคงดังขึ้นจากรอบด้าน นั่นไงลูกสาวเจ้าของสายการบิน เธอคงไม่รู้ตัวหรอกว่าเรื่องนี้ดังไปทั่วอินเทอร์เน็ตแล้ว ฉันดูคลิปที่มีคนอัปโหลดมันกลายเป็นไวรัลเลยนะ ในอาลาหัวเราะเบาๆเธอไม่แปลกใจเลยนี่คือยุคดิจิทัลทุกอย่างถูกบันทึกและเผยแพร่ออกไปอย่างรวดเร็ว เธอเดินผ่านประตูทางออกของเครื่องบินและทันทีที่เธอก้าวเข้าสู่เทอร์มินอลเธอก็พบกับกลุ่มคนที่ยืนรออยู่ทีมผู้บริหารระดับสูงของสายการบินยืนเรียงกันเป็นแถวชายวัยกลางคนในชุดสูทสุดเนียบก้าวออกมาข้างหน้าเขาคือผู้จัดการใหญ่ของสายการบิน ในอาล่าฉันดีใจที่ได้พบเธอ เธอยืนตรงมองเข้าไปในดวงตาของเขาเธอรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่การทักทายธรรมดาแต่มันเป็นสัญญาณของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ฉันได้รับรายงานเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นและต้องบอกตรงๆว่าฉันรู้สึกละอายใจที่มันเกิดขึ้นภายในองค์กรของเรา ในอาลากอดอกฉันไม่คิดว่ามันเป็นแค่ความผิดพลาดของบุคคล แต่เป็นปัญหาเชิงระบบที่ต้องถูกแก้ไข เขาพยักหน้าและนั่นคือเหตุผลที่ฉันอยากคุยกับเธอ พ่อของเธอให้ไฟเขียวสำหรับโครงการปรับปรุงใหม่และเราต้องการให้เธอเข้ามามีบทบาทในเรื่องนี้ เธอเลิกคิ้วขึ้นฉัน ใช่เราต้องการให้เธอเป็นที่ปรึกษาหลักสำหรับการเปลี่ยนแปลงนโยบายของเรารวมถึงการฝึกอบรมพนักงานเกี่ยวกับแนวคิดเรื่องความเท่าเทียมและการปฏิบัติต่อผู้โดยสารอย่างเหมาะสม เธอพิจารณาคำพูดของเขานี่คือโอกาสที่เธอไม่เคยคาดคิดว่าจะได้รับเธอไม่ได้แค่แก้ไขปัญหาของตัวเองแต่เธอกำลังเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมการบินให้ดีขึ้น ตกลงฉันยอมรับข้อเสนอ เสียงปรบมือดังขึ้นรอบตัวคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นยิ้มให้เธอบางคนดูโล่งใจที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจริงบางคนดูตื่นเต้นที่ได้เห็นคนรุ่นใหม่เข้ามามีบทบาทสำคัญ แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรต่อไปเสียงโทรศัพท์ของเธอดังขึ้นเธอมองหน้าจอและเห็นว่าเป็นเบอร์ของใครบางคนที่เธอไม่รู้จักเธอรับสายและทันทีที่ปลายสายพูดขึ้นหัวใจของเธอก็เต้นแรงขึ้น ในอาล่าฉันคิดว่าเธอควรดูข่าวเดี๋ยวนี้เลย เธอขมวดคิ้วเปิดโทรศัพท์เข้าไปในแอปข่าวและภาพแรกที่เธอเห็นคือใบหน้าของเอมิลี่อดีตแอร์โฮสเตสที่ถูกไล่ออกภาพนั้นเป็นภาพจากคลิปวิดีโอที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน มันเป็นคลิปจากมุมกล้องวงจรปิดที่บันทึกพฤติกรรมของเอมิลี่กับผู้โดยสารคนอื่นๆในอดีต เธอเห็นภาพของเอมิลี่ที่ปฏิเสธตั๋วของหญิงชราผิวดำคนหนึ่งเห็นภาพของเธอที่ทำสีหน้าเย้ยหยันใส่เด็กหญิงชาวเอเชียที่เดินขึ้นเครื่องเห็นเธอจงใจพูดจาหยาบคายกับผู้โดยสารฮิสแปนิก และที่น่าตกใจกว่านั้นในช่องคอมเมนต์ใต้ข่าวมีคนจำนวนมากออกมาพูดว่าเคยเจอพฤติกรรมแบบนี้จากพนักงานคนอื่นๆของสายการบินอีกหลายครั้ง ในอาลาเงยหน้าขึ้นสีหน้าของเธอเคร่งเครียดมากขึ้นกว่าเดิมนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของคนคนเดียวแต่มันเป็นปัญหาที่ฝังรากลึก เธอหันไปหาผู้จัดการใหญ่ฉันคิดว่าเราอาจต้องเปลี่ยนแผนกันใหม่ เขาขมวดคิ้วหมายความว่ายังไง เธอยื่นโทรศัพท์ให้เขาดู นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเอมิลี่นี่คือเรื่องของทั้งระบบเราไม่ได้กำลังแก้ไขปัญหาแค่บุคคล แต่เรากำลังรื้อโครงสร้างที่มีปัญหามาเป็นเวลาหลายปี เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าอย่างหนักแน่น ถ้างั้นเรามาทำให้มันถูกต้องกันเถอะ ในอาลายิ้มเธอรู้ว่าเส้นทางนี้จะไม่ง่ายมันจะเต็มไปด้วยอุปสรรคและการต่อต้านจากหลายฝ่าย แต่เธอก็รู้เช่นกันว่าทุกการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มักเริ่มต้นจากใครบางคนที่กล้าจะลุกขึ้นยืนและทำให้มันเกิดขึ้น และในตอนนี้เธอคือคนนั้น